วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดแท็บ Align ใน Photoshop สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการสร้างกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือ Rectangle ให้มาเป็นตัวอย่างสักนิดนึงนะครับ โอเค ผมจะทำการสร้าง แล้วก็จะทำการเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ให้มันสว่างสว่างแบบสดใสหน่อย โอเค สีน้ำเงินฟ้าหน่อยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะเห็นแท็บ Align ยังดับอยู่นะครับ ซึ่งไม่สามารถกดใช้งานได้ ให้ไปที่จุด สาม จุดครับ จากนั้นให้ไปที่ Align to นะครับ จะเป็น selection อยู่ทำการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่ Canvas ครับ โอเค จากนั้นแท็บ Align ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ จะเป็นซ้าย ขวา กลาง บน กลาง ล่าง แล้วก็กลับมาที่ตรงกลาง เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามเส้นกริดเลยนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ที่ผมทำไว้นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเปิดแท็บ Align นั่นเอง ต่อมานะครับ การเปิดแท็บ Distribute นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าทำไมมันก็ดับอยู่นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการง่ายๆนะครับในการเปิดนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใช้ไม่คล่องเหมือนกัน โอเคครับ ให้ทำการกด Alternate นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วลากขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็จะสามารถ Duplicate หรือคัดลอก Layer ขึ้นมานะครับ โอเค ผมจะคัดลอก Layer ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ให้มันเท่ากัน จากนั้นผมจะทำการนำกรอบสี่เหลี่ยมตรงกลางย้ายไปไว้ข้างล่าง ให้มันไม่เท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการเลือก layer ทั้งสาม layer นะครับ Shift ค้างไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดนะครับ โอเค เราก็สามารถเลือกได้สาม layer นั่นเอง หรือจะทำการลากเลยก็ได้นะครับ ให้มันเลือกทั้งสาม layer โอเค จากนั้นไปดูที่จุดสามจุดด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นแท็บ Distribute ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ มันก็คือตัวการกระจายนั่นเอง ผมจะทำการกระจายให้กรอบสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี้ยให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ให้มันกระจายแบบบนล่างเท่าๆกัน โอเค ผมจะลองกดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานประมาณนี้นะครับ ผมก็จะสอนคร่าวๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเปิดแท็บ Align และก็แท็บ Distribute นะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะมีอะไรมาสอนนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย